วันนี้ผมจะพามาดูคนไทยดั้งเดิมที่เขาเรียกว่าคนสยามในมาเลเซีย
ส่วนมากเขาจะไม่รู้ว่าเรามีอยู่จริง
คนสยามนะครับก็คือคนที่เป็นคนไทยดั้งเดิมตั้งแต่สมัยโบราณแบบเราๆเนี่ยแหละครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับพื้นที่บางพื้นที่ที่เป็นเขตของประเทศมาเลเซียในปัจจุบันเนี่ยกลันตันตรังกานูเคดาหรือเขาเรียกว่าไซบุรีเปอร์ลิสก็เคยเป็นเขตที่สยามเคยดูแลมาก่อนนะฮะแต่พอมาถึงช่วงยุคล่าอาณานิคมของจักรวรรดิอังกฤษนะฮะเขาก็มีการต่อรองนะครับทุกคนขอพื้นที่บางส่วนในยุคของร5บางส่วนที่เคยเป็นของไทยเนี่ยก็เลยตกไปเป็นของจักรวรรดิอังกฤษเป็นคนดูแลต่อนะฮะแล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของมาเลเซียในปัจจุบันนั่นเอง คนไทยดั้งเดิมที่อยู่ในรัฐที่ว่าเมื่อกี้นะครับทุกคนก็เลยกลายเป็นคนมาเลเซียไปโดยปริยายครับ ตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่รัฐเคดานะครับทุกคนจะมีคนไทยที่แบบว่าเป็นคนไทยมาก่อนดั้งเดิมอะอยู่ดีๆเขาแบ่งประเทศ แล้วก็กลับกลายเป็นว่าเขาเป็นคนมาเลเซีย ผมอยากจะรู้ว่าเป็นคนไทยเหมือนเราเนี่ยเขามีชีวิตแล้วก็วิถีชีวิต การอยู่เป็นอยู่อาชีพครอบครัวยังไงนะฮะทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูกันฮะ Boleh boleh cakap
อ่า Boleh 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 พูด
มาเลย
ได้พูดได้
Boleh boleh พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อมงคลมงคล
พี่มงคลเป็นคนไทยที่อยู่มาเลเซีย
ครับ ใช่
ก็คือถือบัตรประชาชน
มาเลเซีย
มาเลเซียเลย
ใช่
คือคนมาเลเซียร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับอ่า
เชื้อสายไทย
เชื้อสายไทยอยู่มาเลเซียใช่โอเค
อ่าโอเคโอเค คือแถวเนี้ยจะเป็นหมู่บ้านคนไทยหมดเลยนะฮะ
อ่าใช่เป็นหมู่บ้านคนไทยหมดอยู่แถวนี้เขาจะ
เขาเขาเขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไรครับ
ตรงนี้เขาเรียกว่าอ่าบ้านถนนใหม่
บ้านถนนใหม่
ใช่ คนไทยก็จะเรียกว่าที่นี่อ่าบ้านถนนใหม่แต่ถ้าภาษามาเลยเขาเรียกกำปงกุบังชิโนะคนไทยก็ใช่คนไทยก็จะเรียกชื่อภาษาไทย
กำปงปูบังสเนาะ
แต่ถ้าคนมาเลยก็จะบอกเป็นชื่อมาเลยจังหลนใช่ไหม
จังหล่นก็คือช้างหล่น
ช้างหล่นเหมือน
อ่า
ที่เกาะแดงใช่ไหมเกาะเดียงเขาจะเรียกเป็นเกาะแดง
อ่าอ่าอ่า อ๋
อ่าเป็นชื่อไทย
อก็คือในหมู่บ้านเนี่ยก็จะเป็นญาติญาติๆกันคนไทยหมดเลย
อ่าเป็นญาติญาติคนไทย หลังนี้เป็นมาเลย
อ่า
คนเดียว
หลังเดียว
หลังเดียว
คือในหมู่บ้านเนี่ย คนมาเลยหลังเดียว
หลังเดียว
ล้อมรอบนี่ก็คือ
คนไทยหมด
คนสยามใช่ไหมก็คนไทยสยามสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าคนไทยสยามใช่
เสีย
ได้ครับสบายดีนะครับ
เออเป็นแฟนเพจ
โอ้เป็นแฟนเพจด้วย เคยดูด้วยเหรอครับ
ดูดีวอก
โอ้โหชื่อจริงของพี่นี่คือเป็นชื่อชื่ออะไรครับ
ถ้าชื่อไทยนี่ก็คือมงคลสุวรรณพงศ์
ในในบัตรประชาชนก็คือมงคลสุวรรณพงษ์เหรอฮะ
อ่าในบัตรประชาชนมันจะเขียนตามอ่าเหมือนของมาเลเลย ชื่อของเราแล้วก็ตามด้วยด้านหลังก็คือชื่อของพ่ออ่ามงคลอานะเลลกี้กองอ่าถ้าเหมือนกับอ่าพี่ดินก็คือชื่อดินแล้วก็ตามตามด้วยชื่อของพ่อใช่
อ๋อ อ๋อ ชื่อพ่อ อ๋อ แล้วคือการอยู่หรือใช้ชีวิตที่นี่เนี่ยก็คือเหมือนคนไทยไหมฮะเหมือนเหมือนคนไทยที่อยู่ฝั่งไทยไหม
อ่า เหมือนเหมือนกันเลย อาชีพส่วนใหญ่ก็จะทำอ่าทำสวนตัดยางแล้วก็ทำนาอย่างนี้อ่าส่วนลูกๆคนรุ่นใหม่ก็จะเข้าไปทำที่แถวในเมือง
อา อ๋อ
เหมือนที่ปีนัง
อา
KL สิงคโปร์
แล้วอยู่บ้านนี่พูดภาษามาเลย์หรือภาษาไทยหรือภาษาอะไรครับ
อ่า พูดภาษาไทยเลย
คือแหลงใต้เลย
แหลงใต้พูดใต้
อ๋อพี่พี่แหลงใต้ชับอะ
อ่าแหลงได้
ดีนะเล่นไม่ได้
คือคนสยามอย่างอย่างน้อยที่อยู่ที่มาเลเซียเนี่ยพูดอย่างต่ำสี่ภาษาอะไรอะไรบ้างครับ
ใช่ สีภาษาเลย ภาษามลายู
มาลายู
ภาษาอังกฤษ
อืม
ก็ภาษาแขก แล้วก็อ่าภาษาจีน
ภาษาจีน
อ่าภาษาจีน
พี่มงคลครับที่นี่เรามาที่ครับ
วัดบุญญาราม
วัดบุญญาก็คือวัดเหมือนที่ไทยเลยใช่ไหมฮะ
อ่า เหมือนเหมือนเลย
คนที่อยู่ที่นี่หรือพระหรืออะไรเงี้ยเขาพูดภาษาไทย
พูดภาษาไทยแล้วก็มีพระจากที่ไทยเนี่ยมาที่นี่มาสอนอ่าภาษาไทยโรงเรียนไทย
อ๋อแสแสดงว่า
สอนอ่านสอนเขียนใช่
แสดงว่าคนสยามที่นี่ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยก็คือเรียนภาษาไทยด้วย
อ่าเรียนภาษาไทยด้วย
เรียนเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ถ้าเหมือนวันปกติใช่ไหมวันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสก็คือเรียนปกติเลย
ครับ ครับผม
ที่โรงเรียนแล้วก็วันศุกร์วันเสาร์ก็จะมาที่วัดมาเรียนภาษาไทย
ศุกร์
วันหยุดวันศุกร์
อ๋อ
อ่า
เสาร์มา
ก็คือถ้าถ้าบ้านผมก็จะเป็นหยุดเสาร์อาทิตย์
ใช่ใช่
แต่ที่นี่หยุดศุกร์เสาร์
ใช่ใช่ หยุดศุกร์เสาร์
แสดงว่าพี่อ่านภาษาไทยได้
อ่านได้เขียนได้ใช่
โอ้โห
เออ
ฟังพูดอ่านเขียนได้หมดเลยอะ
โอ้ นี่ทุกคนดู นี่ดูไวนิลยังเป็นภาษาไทยนะฮะ
เออใช่ภาษาไทย
สามภาษานะ ไทย จีน มาเล
เออเออมีมีสามภาษานะฮะทุกคนไทยจีนมาเลทุกคนไหมพี่เวลาหยุดเนี่ยที่เป็นคนสยามเนี่ยพ่อแม่จะส่งมาเรียนภาษาไทยทุกคนไหม
เกือบหมด 90%
อ๋อเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าเหมือนคนที่บางคนก็ก็อยู่ไกลจากวัดอยู่แถวในเมืองใช่ไหม มันก็ไม่มีก็ไม่ได้เรียน
อ๋อก็ไม่ได้เรียน
แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยก็คือพ่อแม่จะส่งมาเรียนครับ
อ๋อ พี่พูดมาเลได้ไหมพูดมาเลกับผมได้ไหมเนี่ย อ่า kita
Boleh boleh cakap
kita pergi kat mana ni
ah ini dapur ni dekat dapur wat.
อ่า
อ่านี่จะเป็นที่โรงครัว
ทุกคนครับแป้งพาเรามาที่ร้านข้าวของคนสยามนะทุกคน สวัสดีครับ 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 สบายดีไหมครับพี่
เพื่ออะไร
เคยเคยดูช่องช่องผมไหมครับ
เออดูอยู่
พี่เคยดูช่องผมด้วยฮะ
ดูใน TikTok
ดูใน TikTok อ๋อดู TikTok ด้วย <laughs> ขายอะไรครับพี่
ขายปาท่องโก๋
ขายปาท่องโก๋
อ่า
พี่ครับขายยังไงครับปาท่องโก๋
สามชิ้นเหรียญหนึ่ง
สามชิ้นเหรียญ นี่นี่เป็นแกงไทยป่ะครับพี่
อ่า
ผัดหมี่ผัดอะไรเงี้ยฮะ ว้าว แกงขี้เหล็กทุกคน ว้าว สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่ครับนั่งนั่งด้วยได้ไหมพี่ เวลาตอนเช้าๆก็จะมานั่งชิลกันอย่างเงี้ยฮะ นั่งกินข้าวนั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
อ่า พี่พี่ทำอาชีพอะไรครับที่นี่
แต่งรถ
แต่งรถไม่ธรรมดา แล้วคนคนสยามในหมู่บ้านนี่เยอะไหมพี่
ก็เยอะอยู่เดี๋ยวนี้เรา
ก็คือแถวนี้คือพูดไทยหมดเลย
ใช่
อ๋อเออผมชอบอ่ะ ผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยไม่เคยมาเลย
ครั้งแรกมา
โซนนี้ครั้งแรกเลย ผมเรียน UUM เมื่อก่อน
โอ
แต่ว่าไม่เคยไม่เคยมาเลยนี่แป้งแป้งไม่เคยพามาเลย
้
เนี่ยเรียนด้วยกัน
เล่นด้วยกันนะ
ใช่ คนส่วนใหญ่อาชีพที่นี่เขาทำอะไรกันนะฮะ
กรีดยาง
กรีดยางกรีดยางเหมือนบ้านผมเลย
อ่า
อ๋อกรีดยางก็ขายยาง
ขายก้อน ก็ขายเป็นก้อนเอออ่า
ขายเป็นก้อน ขายเป็นก้อนอ๋อ ไม่ได้ขายน้ำนม ไม่ได้ขายยางมันใช่ไหมพี่
ไม่ใช่
<laughs> พี่พี่เขินด้วยนะ
อันนี้เอ่อร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ มากินบ่อยปะ
ไม่รู้ มากินบ่อย
มันดังใช่ไหมร้านนี้ร้านดัง
อ๋ออันนี้ก็คือร้านคนไทยทำเลย
เกลือ คนไทยทำ
คนไทยดั้งเดิมเลยนะ คนสยามเนี่ยนะ
เขาน่าจะเอาแบบว่าสูตรแบบของไทยนั่นแหละ
กินอะไรกันนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ อ๋อ ร้านนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอฮะ
ใช่
พี่พี่บ้านอยู่ไหนกันนะฮะ
เอาอยู่ปารีส
อยู่ปารีสอ๋อก็เป็นคนเป็นคนสยามที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ พี่จะไปเที่ยวไหนอ่ะอันนี้พี่ดาใช่ไหม
เนี่ยผมผม
ได้ค่ะ
เฮ้ยพี่รู้จักพี่ดาด้วย
รู้จักติดตามอยู่
โอ้ขอบคุณมาก
ใช่
นี่คือบ้านทรงไทยแล้วนะพี่มงคล บ้านแบบไทยกว่าบ้านผมอีกอะมีน้ำตก เลี้ยงปลาคาร์ฟดูทุกคนดู ปลาคาร์ฟก็เหมือนบ้านเลย นี่เป็นหลังเดียวในมาเลหรือเปล่าครับที่มีบ้านทรงเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลย
ถ้าถ้าเกิดบ้านคุณอยู่น่าจะหลังเดียว
หลังเดียวเลยใช่ไหมฮะ
หลังเดียว
เขาเรียกว่าอะไรนะ
โอ้
โอ่งเออโอ่งข้างบ้านเออ
โอ่งโอ่งหน้าบ้านอะ
โอ้มาล้างขา
ผมต้องล้างเท้าไหมฮะ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเลยเลย
นี่คือไม้สักป่ะพี่
อันนี้ไม้สัก
ไม้สัก เออ นึกถึงตอนเด็กๆเลยอะ
เออ
เย็นเย็นข้างใน
โอ้เออบ้านเย็นอะ
โอ้เจ้า
บ้านไม้มันจะเย็นหน่อย สบาย
โอ้โหอ๋อด้านในก็จะเป็นบ้านไม้เหมือนที่บ้านเราแต่ว่าก็จะมีการผสมผสานนะเป็น
เออบ้านไม้สบายสบาย
modern ดู
อ่าไอ้นี่มันเป็นห้องครัวไม่กล้าทำไม้ก็เลย
อ๋อ
เอ่อทำปูน
โอเคเลยอะพี่ มีอย่างเดียวที่ไม่เหมือนบ้านเราแล้วทุกคนคือปลั๊กไฟปลั๊กไฟมาเลยสามตา ที่สร้างนี่เพราะว่าชอบส่วนตัวเลยใช่ไหมฮะ
อ่าแกชอบส่วนตัว แกมีความฝันแม่ชอบแล้วก็แกก็สร้างให้
อ่า โอ้โห
เอ่อแม่อยากมีบ้านไม้แล้วก็
แม่ไม่ถึงว่าคุณย่า
อ่าคุณแม่
อ๋อคุณแม่
เอ่อ
มารดามารดา
มารดาใช่เออ
อ่าเขาเรียกว่ามารดา
มารดาแกชอบ
แม่นาง
รับอะไรดีคะท่านขุน
ขอเจ้าไปเตรียมสำรับมาให้รับประทานยามบ่าย ข้าอยากกินแกงพะแนงกับต้มยำ lobster
พอเห็นแบบจะพูดไทยเลย เห็นบ้านไทย
ถูกต้อง ผมเห็นมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นข้าวบนรถอ่ะ
อ่าใช่
อันนี้คือพี่พี่ปลูกแล้วก็กินเองเหรอฮะหรือว่ายังไงฮะ
ไม่เขาทำไปส่งขายที่โรงงาน
ก็คือปลูกพี่ก็มีแบบเจ้าของเป็นเจ้าของที่ดิน
อ่าเป็นเจ้าของที่ดินบางคนก็เช่าแล้วก็มาทำนา แล้วก็จะ
แล้วแล้วพอเวลาจะกินก็ไปซื้อ
ไปซื้อไปขายโรงงานแล้วก็มาซื้อมากิน
เวลาพี่ทำอะไรเนี่ยเขาเขามีมีส่งเสริมอะไรไหม
อ่า จะมีรัฐบาลส่งเสริม subsidy เกี่ยวกับปุ๋ยอย่างนี้
subsidy คืออะไรพี่
subsidy เหมือนเหมือนอ่าอุดหนุนอ่าช่วยส่งเสริมทางด้านเกษตร
อ๋อเขาเขาจะให้อะไรบ้างฮะ
ให้ปุ๋ยนี่แหละ
ให้ปุ๋ย
ให้ปุ๋ย
ให้ปุ๋ยเรา
ให้ไปฟรีๆเลยเหรอฮะ
ใช่ให้ให้ปุ๋ยฟรีๆ
โอ้ให้ให้ให้ฟรีๆเลย
ใช่
ใครก็ตามที่ปลูกข้าว เขาจะให้ปุ๋ยฟรี
ใช่ อ่าใช่
ต้องต้องลงลงทะเบียนอะไรป่ะ
อ่าต้องลงทะเบียนก่อนจะจะให้ใช่
เพเพเพแรงแรงแรงตายได้ไหม
เร่งได้
แรงได้อะผมก็แรงชับ พี่พี่พี่กินข้าวเลยไหม
กินแล้วกินแล้ว
ล่ะพี่กินกินแล้วอ่า
เออ
ปกติพี่พี่พี่กินข้าวกับข้าวอีหยังเอะกับข้าวอะไร
อย่างเหรอ
หมาของเขานะฮะโอ้นี่คือหมาพันธุ์อะไรอี
มาแก้วเขาบอก
โอ้นี่คือหมาพันธุ์บางแก้วทุกคนดูดิกลัวใส่ใส่ถ่ายใกล้ๆเลย ไปอีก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 
เขาอยากออกกล้องว่าง
เขา นะผมผมสังเกตนะฮะ คนใช้กระบะน้อยมาก แต่ถ้าเป็นคนสยามก็จะใช้กระบะกันแหละฮะ
แล้วแต่แล้วแต่ความชอบใช่ใช่
เอาแล้วแต่ละฮะ หายากค่อนข้างยากน้อยมากนะใช้กระบะ
เออ เออ
นี่ก็คือบริเวณบ้านของพี่มงคลเลย
ใช่บริเวณบ้านแล้วก็นี่จะเป็นบ้านของคุณลุงกับคุณป้าจะอยู่เป็นอ่าเป็นเป็นครอบครัวใหญ่ใช่
อ๋อ อ๋อ อยู่ใกล้ๆกันหมดเลย
อยู่ใกล้ๆกันหมดเลยเออ
อ๋ออ่ะทุกคนเดี๋ยวเข้ามาในบ้านพี่มงคลนะครับ สวัสดีครับ โอ้โห คือการตกแต่งนี่คือไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่บ้านคนมาเลเลยนะ บ้านเราเลยนะ
เออแบบไทยๆอ่ารูปครอบครัว
โอ้ โอ้นี่ก็เป็นรูปรูปครอบครัวใช่ไหมครับ ผมก็คือถ่ายเหมือนที่บ้านเราเลยนะทุกคนแล้วเวลาจัดงานจัดอะไรอย่างงี้ก็เหมือนที่ไทยเลยใช่ไหมฮะ
อืม เหมือนที่ไทยเลยเหมือนไปวัดอะไรก็ใส่ชุดไทยอ่า
อ๋อ พี่ดูรายการเหมือนเหมือนเหมือนคนไทยไหมพี่
เหมือนคนไทยเหมือนที่บ้านคนสยามใช่ไหมเขาจะติดตามจานไทยเนี่ย
รู้จัก อ่าฮะ อ๋อ
IPM อ่ะเออเหมือนที่บ้านผมติด IPM ก็คือดูละครดูข่าวช่องไทยเลย
แบบแบบแบบช่องสามช่องเจ็ดเวิร์กพอยต์
ใช่เอ่ออมรินทร์
อมรินทร์รู้จักหมด
เอ่อใช่ ติดตามข่าวฝั่งนู้นถ้าฝั่งไทยแล้วถ้าส่วนฝั่งมาเลยก็จะดู Facebook เอา
อา
เออ่
ก็คือดาราไทยพระเอกณเดชน์
เออรู้จักหมดแต่คนไทยอินเทรนด์อะไรเขากำลังติดตามข่าวอะไรใช่ไหมก็คือ
รู้จักหมด อ๋อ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 
เหมือนกันฝั่งไทย
โอ้ข่าวข่าวที่กำลังบูมบูมในไทยก็คือที่นี่ก็รู้
อ่ารู้หมด
พี่มีความเป็นไทยที่สูงมาก แล้วก็เวลาพูดหรือศัพท์ที่ใช้อ่ะ ผมเคยได้ยินเพื่อนคนสยามเมื่อก่อนแบบใช้คำว่าเออถ้าบ้านเราก็จะแสดงให้เห็นนะเขาเรียกว่าสำแดง
เออ เออ
ใช่ไหมพี่พี่พูดคำว่าสำแดงใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็อ่าแบบรองเท้าเขาจะเรียกว่าเกือกเนี่ยภาษาโบราณเลยใช่
ฮะ อ๋อเรียกเรียกเกือกเลย
เรียกเกือกเลย
อ่านี่มีตู้ปลาเหมือนบ้านผมเลย
เออ <laughs> ใช่
โอ้คนสยามนี่โชคดีมากเลยนะแบบ ได้ได้พูดภาษามาเลเป็นพูดภาษาอังกฤษเป็น
เออ อืม
พูดภาษาจีนเป็นพูดภาษาไทยได้
อืม อืมอ่าฮอกเกี้ยนฮอกเกี้ยนพูดได้
พี่พี่พูดฮอกเกี้ยนได้ด้วยฮะ ฮอกเกี้ยนก็ได้
ใช่
พี่พูดได้ห้าภาษา
อ่าห้าภาษา
สุดจริงพี่มงคลถ้าอยู่บ้านเราเนี่ยได้ได้เป็นทูตแล้วนะเนี่ย พูดได้ห้าภาษาเนี่ยโอเค ทุกคนครับเดี๋ยวผมพาเข้ามาในครัวของคนสยามที่นี่นะทุกคนโอ้โหเก้าอี้ที่ทุกบ้านต้องมีทุกคนทำไมเก้าอี้ต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน ผมงงมากเลยบ้านดาก็มี นี่มีน้ำมันมวยด้วยน้ำมันมวย
ซื้อจากไทยเลย
เฮ้ยคนสยามเขาใช้น้ำมันมวย อันนี้ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคนเขาใช้จริงๆนะ คนสยามที่อยู่ในมาเลนี่ประมาณกี่คนฮะ
ประมาณเจ็ดสิบพันเจ็ดหมื่น
เจ็ดเจ็ดหมื่น
เออ
อ่า
อ๋อเขาเขาเรียกว่าเจ็ดเจ็ดสิบ
เจ็ดหมื่น
เจ็ดสิบพันอ่า
พันละฮะ ถ้าสิบหมื่นก็คือ
ร้อยพัน
อ๋อเรียกเรียกร้อยพันเหรอฮะ
ร้อยพัน
ไม่ไม่เรียกเขาว่าหมื่นนะฮะ
ไม่มี
ไม่
อ๋อร้อยพันหนึ่งแสนคือร้อยพันนี่คือเพื่อนผมนะฮะทุกคนสมัยเรียนมหาลัยนะ เคยขายน้ำบับเบิ้ลเชคด้วยนะ
ไปทำงานพาร์ทไทม์กับเขา
คือเวเวลาอยู่ที่ที่มาเลเนี่ยสมัยเรียนเนี่ย คนมาเลเขาเข้าใจว่าเราเป็นคนไทยไหมหรือว่าเขาเข้าใจว่าเราเป็นคนมาเลเหมือนกัน
ส่วนมากเขาจะไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเราเอ่อมีอยู่จริง <laughs> ก็เขานึกว่าแบบว่าเรามาจากไทยอะไรอย่างนี้ถ้าบอกว่า
เหรอ
อืม
เป็นคนก็พูดมาเลยกับเขานะพูดบอกว่าเป็นเอ่ออรังเสียมเขาก็บอกเอ่
อ่า
อมาจากประเทศไทยเหรอมาอยู่มาอยู่นานแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้เราก็บอกไม่ใช่เราก็เกิดที่นี่เป็นคนมาเลเขาก็ไม่รู้บางคนเขาก็ไม่รู้
อืม
คนคนมาเลบางคนก็ไม่มีไม่ไม่รู้ว่ามีคน
ว่ามี ใช่
เขาไม่รู้ว่ามีคนสยามอยู่
สยาม เพราะว่าอย่างอย่างผมตอนมาอยู่มาเลก็จะเรียกว่าโอรังซียามเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าเขาจะแยกอรังเซียม
ใช่
เออใช่ใช่ใช่
ใช่
แล้วเรื่องเรื่องสิทธิสิทธิของการเป็นประชาชนคนมาเลเนี่ย เหมือนคนมาเลไหมฮะ
อ่าเหมือนกัน
คนคนสยามที่นี่
เหมือนกัน
สยามเหมือน
เหมือนกัน
อย่างอย่างเช่นอะไรบ้างพยาบาลการศึกษา
การศึกษาการเข้าถึงพยาบาลเหมือนกันหมด
อ่าเหมือนเหมือนกัน
เออเวลาเวลาขอกู้ขออะไรเงี้ยสินเชื่อ
อ่าได้ ได้
ได้ได้ได้
อ่าอ่า
ได้ปกติเลย
ได้ปกติ
ปกติ
เฮ้ยผม Amazing มากเลยอะผมชอบอ่ะนี่ทุกคน
นี่ ไมโล
พอมาที่บ้านนะถ้าถ้าบ้านเราจะเป็นกาแฟที่นี่เสิร์ฟไมโลทุกคน
ไอ้นี่เป็นห้องยาสมุนไพร
อ้าว
อ่า
ก็รักษาอะไรบ้างครับปกติ ถ้าแพทย์แผนไทยเนี่ยฮะ
ส่วนมากคนจะมารักษาเกี่ยวกับอ่าผู้หญิงประจำเดือนมาไม่ปกติอ่าเป็นโรคความดันบ้างเป็นไข้บ้างอ่าไข้ร้อนอย่างนี้ก็แบบ
อ่าโอเคฮะ อ๋อ อ๋อครับ ท้ององค์ท้องอืดอะไรเงี้ยฮะ
ได้ได้หมด
ชลาขาวชลาดำสมอเทศ จันแดงจันขาว ลูกกระดอม ดีปลีเชือกนะฮะ น่าจะเป็นพริกใช่ไหมฮะดีปลี
ใช่
ผมไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนทุกคน โอ้นี่คือสมุนไพรไทยโบราณ คือผมอ่ะเป็นคนไทยนะพี่ แต่ผมไม่เคยเห็นแบบ ผมไม่เคยเห็นการรักษาแบบโบราณอย่างเงี้ย
อ่ามีมีมันเป็นอ่าการรักษาแบบอีกทางเลือกหนึ่งเหมือนคนเขาไปรักษาแบบสมัยใหม่แล้วเขารู้สึกว่ามันยังไม่ให้ผลและยังไม่หายดีก็คือมันยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อ่ะพี่ อืม นี่ทำมากี่ปีแล้วฮะ อย่างเงี้ย
ส่งรุ่นต่อรุ่นจากคุณปู่แล้วก็มาคุณพ่อตอนนี้ทำ
โอ้โหก็คือคนไทยสยามอะไรก็จะมาหาแล้วก็มา
ครับมาหมดครับอ่าคนไทยคนมาเลคนจีนคนอินเดียอ่าที่เขารู้ก็อยากรักษาแบบอีกทางเลือกหนึ่งแบบแผนไทย
อืม ทุกคนฮะ เมื่อกี้มีญาติญาติๆเขานะทุกคนมามาชวนไปงานงานแต่งใช่ไหมฮะนี่ดูการ์ดดูการ์ดของเขาอันนี้เป็นสมัยใหม่นะทุกคนก็จะเป็นเนี่ยก็เป็นภาษามาเลยนะทุกคนปริศซาบะน่าจะเป็นเจ้าสาวคนซาบะเอ่อปริศคนเจ้าบ่าวอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ เออใช่
แล้วก็พอเปิดมาทุกคน ก็จะเป็นการ์ดเชิญแต่งงานจริง ๆ แล้วก็มีภาษาไทยด้วยนะฮะ เป็นภาษาไทยนี่มีความยินดีขอเรียนเชิญท่านเพื่อเป็นเกียรติเนื่องในงานพิธีมงคลสมรสเอ้ยเหมือนบ้านเราเลย
เออเหมือนกัน
ทุกคนณบ้านทุ่งตานี เยอยาวี <laughs> ที่นี่ไง อันนี้คือการ์ดแบบโบราณใช่ไหมฮะ
เขาเด็ก
พ่อเขาก็เอาแบบโบราณนั่นแหละ
อ๋อนี่คือแบบโบราณ
เออ
พ่อเขาค่อนข้าง
นี่นี่คือแม่พี่มงคลนะครับ นี่ก็คือแบบด้านด้านหนึ่งก็จะเป็นภาษามาเลยอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นภาษาไทยนะครับทุกคน
ใช่
แล้วก็จะบอกว่า
ใส่ซองสีชมพูเนี่ย
ใส่ซองสีชมพูนี่คือแบบดั้งเดิมเลยนะทุกคน
ดั้งเดิมดั้งเดิม
ชื่อคนสยามที่นี่ก็จะเป็นชื่อไทยเลยใช่ไหมฮะ
ชื่อไทย
เนี่ยทุกคนดูเอ่อสุวรรณพงศ์นะฮะ
เอ่อนามสกุล
นามสกุลก็จะเป็นนามสกุลไทยเลย
ใช่
แล้วก็ใช้ปฏิทินไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เนี่ยสองห้าหกห้าปีที่แล้วนะทุกคนดูวันพ่อวันอะไรต่างๆ วันรัฐธรรมนูญพี่มีหมดเหรอ
มีมี
อ๋อมีสมาคมคนสยามมาเลเซียด้วย
มี มีมี
อ๋อเบอร์อ่าอะไรนะอยู่อยู่ไหนด้วยนะเนี่ย Persatuan Siam Malaysia มีสมาคมคนสยามในมาเลเซียด้วยทุกคน นี่น้องน้องแป้งแล้วก็พี่มงคลเขาทำกับข้าวให้เรานะฮะ
เออ
โอ้โห
ทำทำแบบฮาลาลเนาะอ่าคุณดีนกินได้ไม่ไม่ต้องเป็นห่วง
อ่า อ๋อพี่พี่มงคลทำพิเศษให้เลย
ทำพิเศษให้เลย
โอ้ยพี่ที่นี่มีส้มตำด้วย
มีมี
ดูยีดู
นี่ส้มตำคง
คงคือข้าวโพดนะฮะส้มตำคง
เอาพูดเลย
มีอะไรมีอะไรบ้างครับแป้ง
โอเค อันนี้แกงส้มปลากระพง
แกงส้มปลากระพง แล้วก็ไอเนี่ยอะไรครับ
อันนี้แกงกุ้งกับอ่าสับปะรด แกงกะทิอ่า
แกงที่อ่าโอเค
ไก่ผัดซีอิ๊ว
อันนี้อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนั้นเอ่อไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ชื่อเมนู
มันนี่แบบมาเลไหม
มันเป็นมะเขือ
แล้วก็ไก่หัดใหญ่ไก่ทอดหัดใหญ่
อ่ะไก่ทอดบ้านเรา
น้ำชุบด้วยทุกคนนี่คือทำเองเหรอ
ใช่
น้ำแป้งทำเอง
เดี๋ยวเรามากินกันนะครับทุกคนว่าจะเป็นยังไงรสชาติจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่าทุกคนที่ไทยอะแก้วพี่เรียกว่าอะไรนะ
จอก
จอก
พี่เรียกว่าจอกเหรอ
ใช่
แก้วเขาเรียกว่าจอกนะครับทุกคน
สตรอเรียกอะไร
หลอดหลอด
หลอด ที่นี่เขาเรียกที่ดูด
ทีดูด
อ๋อเหรออ๋อหลอดหลอดเขาเรียกที่ดูดเหรอ
เรียกทีดูด
ใช่
ทุกคนเรามากินแกงส้ม อันนี้แป้งทำหรือว่าแม่ทำครับ
เออลองชิมดู
แป้งทำ
แป้งทำโอ้
แต่
ต้มยำปลากระพงเอ้ยต้มต้มแกงส้มปลากระพง
ปลาพงนะฮะ ปลาพงนะฮะปลาพงนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวมาลองกินนะฮะ
ชิมมั่ง
แกงส้มของของน้องแป้งนะฮะทุกคนนะฮะสามสองหนึ่งบิสมิลลาห์อื้อหือเหมือนที่บ้านเลยอะ
อืมอร่อย
เหมือนแม่ทำอะทุกคน
อร่อยกว่าร้านที่นาราอีก
อ่าน่ารักอร่อย ทุกคนนี่มาดูมาดูน้ำพริกกะปินะฮะอันนี้แป้งทำเองนะฮะทุกคน
ไม่รู้อะไร
อื้อหือ
เผ็ดไหม
โอ้โห ถึงเครื่อง โอ้โหเผ็ดเผ็ดว่ะ
ปรุง
ส้มตำโคงนะทุกคน ทุกคนมาเหมือนละเหมือนบ้านเราหรือเปล่าทุกคน
อันนี้มันจะออกหวานๆหน่อย
อืมเหมือนนี่นาดาเลย
หวานเลย
เหมือนเลย ทุกคนครับคลิปนี้นะฮะสนุกมากๆนะครับกับการมาดูวิถีชีวิตของคนสยามในมาเลเซีย ผมจะบอกว่าแบบเซอร์ไพรส์มากๆ เปิดโลกมากๆนะฮะทั้งการแบบเอาวิถีชีวิตแล้วก็วิธีการการใช้ภาษาต่างๆ แล้วก็การแต่งงานต่างๆ คือเขาอยู่กันแบบมีความสุขมากๆ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆใครมาที่มาเลเซียนะฮะถ้าอยากถ้าถ้าเจอคนที่พูดไทยเนี่ยแสดงว่าเป็นคนสยามเนี่ยทักทายกันได้ ยังไงยังไงเราก็ยังเป็นพี่น้องกันนะฮะทุกคนจะบอกว่ามีความสุขมากขอบคุณมากๆ แล้วก็ฝากสวัสดีแม่ด้วยนะฮะจริง ๆ มาเที่ยวกันได้นะครับพี่บอกหน่อยมาเที่ยวกันได้
อ่ามาเที่ยวเลยมาเที่ยว ทักเจอกันทักทายได้เลย
โชคดีโชคดีครับทุกคนไป โอเคได้ครับได้ครับ